สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ พบกับเรียเช่นเคยเนาะวันนี้ เรียจะมาทำ random เช็คพลังงานคนโสดเดือนสิงหาดีกว่าเนาะ เดือนสิงหานี้ คนโสดจะมีโอกาส ได้เจอกับ ความรักครั้งใหม่หรือเปล่าเนาะ เราไปเช็คพร้อมๆกันเลยเนาะ เรียขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะแป๊บนึงนะคะ เนาะ คนโสด จะมีโอกาสเจอกับความรักดีๆหรือความรักครั้งใหม่หรือเปล่าเนาะ ไปดูกันเลยเนาะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะเป็นไกด์ไลน์ก็พอเนาะ ใบแรก10ถ้วย อัศวินถ้วยอัศวินเหรียญ The Star ไพ่ใต้สำรับแล้วนี้เนาะ อุ๊ยไพ่ขึ้นแรงมากดีมาก โอเคเนาะ คุณมีโอกาสสูงมาก ที่จะได้เจอความรักเนาะ แล้วก็คุณอาจจะได้เจอในช่วงที่คุณ เดินทางไปไหนสักแห่งหรือคุณกำลังเดินทางทำงานหรือ คุณกำลังมุ่งหน้ามุ่งตา ทำงาน เนาะคุณกำลังโฟกัสอยู่ที่งาน ที่เงินของคุณเนาะ อายุอานามเขา อาจจะประมาณ35ถึง40ถึง50ประมาณนั้นนะเนาะ คนคนนี้เป็นถ้าเป็นผู้ชายนะ เขาจะมีบุคลิกดี หน้าตาดี มีเสน่ห์เนาะ อัศวินถ้วยอัศวินเหรียญนะ มาคบคู่กันเลยเขาจะเป็นคน หน้าตาดีบุคลิกดี แล้วก็เป็นคนเด่นคนดัง มีชื่อเสียงเนาะ และยังเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก หรือ อาจจะเป็นฐานะของเขา เนาะ เขาก็มีความมั่นคง ฐานะการเงินการงานของเขานะเนาะ เนี่ยขึ้นไพ่เศรษฐีเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันเนาะ เขาก็จะเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีความเด่นความดัง มีความเป็นสตาร์เนาะ เป็นคนเด่นคนดังก็ได้ เป็นนักร้องดาราก็ได้ เป็นอะไรก็ได้เนาะ แล้วเขาก็มี บุคลิกคล้ายๆกับคุณอะ มีความนิ่ง มีความแบบสุขุมนุ่มลึกคล้ายๆกันเลยเนาะ เขาก็จะมีความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึก ทางด้านจิตใจเขาอะไรเนี่ย หรือว่าความมั่นคงเกี่ยวกับการงานการเงินของเขา ประมาณนั้นเนาะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ และเจอความรักเนาะ เป็น10ถ้วย ขอให้ทุกคนได้แต่งงานเนาะ ได้คบกัน ยาวๆเนาะเนี่ย ต่างคนต่างก็แบบ เป็นคนที่รักครอบครัวเนาะ ก็คือแบบ ศีลเสมอแล้วมาเจอกัน <laughs> เนาะ โอเค ขอให้ทุกคนให้เพื่อนๆพี่ๆหรือทุกคนน่ะ สุขสมหวัง ในเรื่องความรักเนาะ เดือนสิงหานี้เนาะ แล้วก็ ให้สุขสมหวังทั้งความรัก การงาน การเงิน การใช้ชีวิตเนาะ ในทุกๆวันก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังแฮปปี้กันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้เลยาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกับเลยา ใหม่ในครั้งต่อไปในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้เลยาไปแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย